ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องที่ 3 ของหน่วยที่ 1 นะคะ คือการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบ ให้เด็กๆพิจารณาการแยกตัวประกอบของ 4 นะคะ 4 มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวคะ มี 1 มี 2 มี 4 4 มีตัวประกอบเฉพาะคือ 2 ดังนั้นนะคะ เขียน 4 ในรูปการคูณตัวประกอบเฉพาะได้ดังนี้ค่ะ 4 เท่ากับ 2 คูณ 2 เรียกว่าการแยกตัวประกอบ ยังงงใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ให้เด็กๆพิจารณาการแยกตัวประกอบของ 8 8 มีตัวประกอบทั้งหมดคือ 1 2 4 8 8 มีตัวประกอบเฉพาะคือ 2 เราเขียน 8 ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้ดังนี้ 8 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 เราเรียกตัวนี้ว่าการแยกตัวประกอบ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ให้เด็กๆพิจารณาการแยกตัวประกอบของ 12 12 มีตัวประกอบทั้งหมดคือ 1 2 3 4 6 12 12 มีตัวประกอบเฉพาะคือ 2 กับ 3 เราเขียน 12 ในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะได้ดังนี้ 12 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 เราเรียกตัวนี้ว่าการแยกตัวประกอบนะคะ นี่ เรานิยมเขียนเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปมากนะคะ ต่อมาเรามาฝึกแยกตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้ 16 มีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวคะ แน่ๆมี 1 แหละ 1 2 4 8 16 มี 5 ตัว 16 มีตัวประกอบเฉพาะคือ 2 ดังนั้นเราเขียน 16 ในรูปการแยกตัวประกอบได้คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 18 มีตัวประกอบทั้งหมดเท่าไหร่คะ ตัวประกอบทั้งหมด นักเรียนลองไปถามนี้นะ แล้วถ้า 500 ล่ะ 118 ล่ะ 180 ล่ะ ถ้า 500 ล่ะ ต่อไปมาดูนานาสาระ 16 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 ดังนั้น เราจะเห็นว่าถ้าอยู่ในรูปเลขยกกำลังก็จะได้ 2 ยกกำลัง 4 2 อ่านว่า 2 ยกกำลัง 4 ถ้า 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 2 คูณกัน 3 ครั้งเท่ากับ 8 3 ยกกำลัง 3 ก็คือ 3 คูณกัน 3 ครั้งก็เท่ากับ 27 การแยกตัวประกอบวิธีที่ 1 โดยใช้แผ่นภาพ หรือแผ่นต้นไม้ การแยกตัวประกอบโดยใช้แผ่นภาพ พิจารณาการแยกตัวประกอบของ 20 เขียนโจทย์มา 20 อะไรบ้างที่คูณกันได้ 20 ลงท้ายด้วย 0 0 เป็นจำนวนคู่ จำนวนเฉพาะจำนวนแรกที่เป็นจำนวนมีตัวเดียวเลย แล้วก็เป็นจำนวนแรกเลยก็คือ 2 2 คูณอะไรได้ 20 ก็คือ 2 คูณกับ 10 ต่อไป 2 แยกไม่ได้ละ เพราะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ ก็เลยต้องมาแยกที่ 10 อะไรจำนวนเฉพาะอะไรที่คูณกันได้ 10 ก็คือมี 2 กับอะไรคะ เก่งมากเลย คือ 2 กับ 5 ดังนั้น 20 แยกตัวประกอบได้อะไรคะ 2 คูณ 2 คูณ 5 นะคะ อ่ะ ต่อมาดู จำเป็นไหมคะ ทำไมหนูต้องเอา 2 กับ 10 หนูเอา 5 กับ 4 4 กับ 5 ได้ไหม ได้ อ่ะ ดูนะคะ คำตอบจะเหมือนกันไหม 5 กับ 4 5 เป็นจำนวนเฉพาะละ แยกไม่ได้ แต่ 4 ยังไม่เป็น ดังนั้นเราแยกต่อได้ คือ 2 2 20 ก็คือ 5 ดึงมาเลยจำนวนเฉพาะ 2 แล้วก็ 2 เท่ากันไหมคะ เท่า ต่อไป เรามาทำอีกสักหนึ่งจำนวน แสดงให้ดู 2 ทีนะคะ 50 อะไรคูณกันได้ 50 บ้าง คิดไม่ออกลงท้ายด้วย 0 เป็นพหุคูณเลยคือ 5 คูณกับ 10 5 คูณกับ 10 5 เป็นละ แต่ 10 ยังไม่เป็นแยกออกอีก ได้ 2 คูณกับ 5 ดังนั้น 50 ก็คือ 5 คูณ 2 คูณ 5 อ่ะ ครูครับ ครูครับ หนูไม่เอา 5 คูณ 10 ได้ไหม หนูเอา 2 คูณกับ 25 ได้ไหม อ่ะ เรามาดู เรามาพิสูจน์ดู คำตอบจะเท่ากันไหม 2 ไปแล้วไม่แยก 25 ยังไม่เป็น 25 อะไรจำนวนเฉพาะอะไรคูณกัน 25 ก็คือ 5 คูณ 5 5 คูณ 5 ดังนั้นดึง 2 ลงมา แล้วก็ 5 แล้วก็ 5 ต่อไป จงแยกตัวประกอบของ 500 500 ก็คือ 50 คูณกับ 10 50 ยังไม่เป็นแยกค่ะ อะไรคูณกันได้ 50 ก็คือ 5 คูณกับ 10 อะไรคูณกันได้ 10 ก็คือ 2 กับ 5 5 ไปแล้วไม่แยก แต่ 10 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเรามาแยก แยกต่อได้อะไรคะ 2 กับ 5 ในกรณีกิ่งของ 10 เราแยกได้ 2 กับ 5 2 ก็เป็นแล้ว 5 ก็เป็นแล้วคือจบ ดังนั้นจำนวนเฉพาะ โอเค เป็นแล้วสิ้นสุดละ 500 เขียนได้คือ 5 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 2 คูณ 5 หรือนิยมในคณิตศาสตร์เราเขาจะนิยมเรียงเลขจากน้อยไปมาก ก็จะได้ 2 คูณ 2 คูณ 5 คูณ 5 คูณ 5 ขึ้นไปอีก เราทำในรูปยกกำลัง ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 คูณ 5 ยกกำลัง 3 โอเคไหมคะจงแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพ เรียนลองทำนะคะ 200 กับ 80
คิดไม่ออกก็คือ 2 คูณกับ 100 ใช่ไหมคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะวง 100 จำนวนไหนบ้างคูณกันได้ 100 คิดไม่ออกก็คือ 2 กับ 50 เอาที่เรารู้ไว้ก่อน 50 มีไหนบ้าง ก็มี 5 กับ 10 5 เป็นจำนวนเฉพาะวง 10 ก็มี 2 กับ 5 2 กับ 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้น แยกตัวประกอบของ 200 ก็คือ 200 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 เรียงจากเลขน้อยไปเลขมาก ต่อไปคูณ 5 คูณ 5 นะคะ ต่อไป 80 80 ก็คือเอาแบบง่ายๆเลยคือ 8 คูณกับ 10 8 ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แยกได้อีก ก็คือ 2 กับ 4 2 เป็นแล้ว 4 ยังไม่เป็นแยกอีก 4 ก็คือ 2 กับ 2 2 เป็นวง ต่อไปฝั่งของ 10 10 มี 2 กับ 5 2 เป็นแล้ว 5 เป็นแล้ว จากนั้นเรามาเขียนในรูปการคูณ 80 เรียงจากเลขน้อยไปมาก ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 1 2 3 4 แล้วก็คูณ 5 นี่นะคะ
ต่อไปการแยกตัวประกอบวิธีที่ 2 คือโดยวิธีหารสั้นนะคะ การแยกตัวประกอบโดยการหาร เอาเลขง่ายๆเลย พิจารณาการแยกตัวประกอบของ 20 จำนวนเฉพาะที่หาร 20 ลงตัวมีอะไรบ้างนะคะ ตั้งจำนวนเฉพาะที่หาร 20 ลงตัวคิดไม่ออกคิดจำนวนแรกเลย เพราะ 0 เป็นจำนวนคู่ จำนวนเฉพาะจำนวนคู่มีตัวเดียวในจำนวนเฉพาะ1ถึง100คือ 2 2 หาร 20 ได้ 10 2 คูณ 10 ได้ 20 10 แยกได้อีกลงท้ายด้วย 0 ก็นำ 2 มา 2 คูณอะไรได้ 10 2 คูณ 5 ดังนั้นเขียนได้คือ 20 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 5 นะคะ มาดูอีกตัว พิจารณาการแยกตัวประกอบของ 8 พิจารณาการแยกตัวประกอบของ 8 จำนวนเฉพาะที่หาร 8 ลงตัวมีอะไรบ้างคะ 8 หาร 2 5 4 2 คูณ 4 ได้ 8 4 ตัวไหนที่คูณกันได้ 4 อีก นำ 2 มา 2 คูณ 2 เป็น 4 2 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สิ้นสุดการหาร ดังนั้น 8 เขียนในรูปการแยกตัวประกอบก็คือได้ 8 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 2 พิจารณาอีกตัว การแยกตัวประกอบของ 90 พิจารณาการแยกตัวประกอบของ 90 เราตั้งหารสั้นเลย 90 จำนวนเฉพาะจำนวนไหนที่หาร 90 ลงตัว เห็นเลข 9 มา ถึงจะลงท้ายด้วย 0 เห็นเลข 9 ก็คือ 3 3 คูณ 30 ได้ 90 30 มีตัวไหนมาหารอีกนะคะจำนวนเฉพาะที่หาร 30 ก็คือ 3 3 คูณอะไรได้ 30 3 คูณ 10 หารต่ออะไรคูณอะไรหารนำมาหารกับ 10 แล้วจำนวนเฉพาะอะไรมาหารกับ 10 แล้วจะลงตัวอีกก็คือ 2 ได้ 5 2 คูณ 5 เป็น 10 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วสิ้นสุดการหาร ดังนั้น 90 ก็เขียนในรูปการแยกตัวประกอบได้3คูณ3คูณ2คูณ5หรือ 90 เท่ากับ2คูณ3คูณ3คูณ5นักเรียนลองแยกนี้ลงในสมุดดูนะคะ โดยใช้
การหารที่บอกให้ทำลงในสมุดนะเรามาเช็คทีละอันเลย 16 มีตัวไหนบ้างคะ 16 ตั้งเลยนะคะ นี่ข้อ1นะ 16 การหาร ในรูปการหาร ตัวไหนที่จะมาได้บ้างก็คือ ต้องเอาแต่จำนวนเฉพาะลงท้ายด้วยคู่ก็เอาเลข 2 จำนวนเฉพาะจำนวนแรกที่เป็นจำนวนคู่คือ 2 2 อะไรได้ 16 ก็คือ 2 8 8 เป็นเลขคู่เอา 2 มาก่อน 2 อะไรคะ 2 4 เป็น 8 4 ยังเป็นเลขคู่จำนวนนี้มาเป็น 2 สิ้นสุดละดังนั้น 16 ก็คือไหนคะ 16 ก็คือ 2คูณ2คูณ2คูณ2ต่อไป 45 ลงท้ายด้วย 5 จำนวนเฉพาะจำนวนแรกก็คือ 5 5อะไร4 5 5 9 45จำนวนเฉพาะจำนวนไหนหาร 9 ลงตัวก็คือ 3 3 3 เป็น 9 3 เป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นสิ้นสุด ดังนั้น 45 45 แยกตัวประกอบเรียงจากเลขน้อยไปเลขมากได้ 3 ได้ 5ต่อมา 120 ลงท้ายด้วย 0 จำนวนเฉพาะที่ลงท้ายด้วย 0 ที่จะหารลงตัวคือ 5 5 อะไรได้ 120 5 2 เป็น 10 5 2 เป็น 10 12 ลบ 12 ลบ 10 ได้เท่าไหร่คะ เหลือ 2 ดึง 0 ลงมา 5 4 20 ใช่ไหมคะ 5 4 20 5 4 20 เป็น 24 จำนวนไหนที่จะหาร 24 ลงตัว เอา 2 ได้ไหม เอา 3 ได้ไหม เอา 2 ก็ได้ เอา 3 ก็ได้ ถ้าเราเอา 3 จะเกิดอะไรขึ้น 3 3 8 24 8 ก็คือ 2 2 4 เป็น 8 หาร 4 หารต่อได้ 2 2 สิ้นสุด ดังนั้น 120 เรียงจากเลขน้อยไปมากได้แบบนี้นะคะ นักเรียนลองไปทำ 240 ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกอีกแบบนึงในภาพแบบฝึกเลย เรามาดู 16 16 ตัวไหนแยกตัวประกอบเขาบอกว่าโดยการคูณ คิดไม่ออกเลย การคูณ ก็คือ 4 คูณ 4 ได้ 16 ใช่ไหมคะ การคูณนี้เราใช้แผนภาพเลยก็ได้นะคะ 4 คูณ 4 4 แยกออกได้อีกคือ 2 คูณ 2 4 แยกออกได้อีกก็คือ 2 คูณ 2 ดังนั้นตัวประกอบของ 16 คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 นะคะ ต่อไป 27 27 มีอันไหนบ้างคะ คูณกันได้ 27 สูตรคูณแม่ไหนบ้าง ก็คือ 3 คูณ 9 3 เป็นแล้วดึงลงมา แต่ 9 ยังไม่เป็นแยกได้อีกก็คือ 3 คูณ 3 เป็นจำนวนเฉพาะมาละ ดังนั้น 27 แยกได้คือ 3 คูณ 3 นะคะ ต่อมา 40 40 จำนวนไหนบ้างคะ คิดไม่ออกก็คือมี 4 คูณ 10 4 ยังไม่เป็นแยกได้อีกก็คือ 2 คูณ 2 10 แยกได้อีกก็คือ 2 คูณ 5 ดังนั้นจะเห็นได้ว่า 40 แยกได้เป็น 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 5 ต่อมาเช็ค 52 52 ลงท้ายด้วยเลขคู่เลข 2 เลย คิดไม่ออก ก็คือเอา 2 2 คูณอะไรได้ 52 คะ 2 คูณ 26 2 เป็นละ ต่อไป 26 ยังไม่เป็น ยังเป็นเลขมากอยู่ แยกได้อีกก็จะเป็น 26 ก็เป็น 2 คูณ 13 2 เป็นแล้ว 2 เป็นแล้ว 13 เป็นแล้ว ดังนั้น 52 คือ 2 คูณ 2 คูณ 13 นะคะ มันต้องแม่นสุดคูณนะ ต่อไปเขาบอกว่าในรูปการหาร 20 เป็น 2 2 10 เป็น 20 ไป 2 2 5 5 เป็นแล้วนะคะ ดังนั้น 20 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 5 อ่ะ ต่อไป 35 เป็น 5 5 อะไรได้ 3 5 5 7 อ่ะ 7 เป็นจำนวนเฉพาะสิ้นสุด ดังนั้น 35 ก็คือ 5 คูณ 7 อ่ะ ต่อไป 48 48 ลงท้ายด้วยคู่ คิดไม่ออกเอา 2 ไว้ก่อน 2 2 2 4 24 ลงท้ายด้วยคู่อีก เอา 2 ไว้ก่อน 2 1 2 2 12 2 ลงท้ายด้วยคู่ เอา 2 ไว้ก่อน 2 6 12 6 ก็คือ 2 คูณกับ 3 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สิ้นสุด ดังนั้น 48 คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 อ่ะ 63 ลงท้ายด้วย 3 จำนวนเฉพาะจำนวนแรกเลย เอ้ย จำนวนที่ 2 เลยคือ 3 3 2 3 1 ลงท้ายด้วย 1 21 หาร 3 3 7 7 เป็นจำนวนเฉพาะคือสิ้นสุด ดังนั้น 63 คือ 3 คูณ 3 คูณ 7 เห็นไหมคะ